คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าการออกกำลังกายนอกบ้านสามารถทำให้เชื้อไวรัสโควิด-19 แพร่กระจายได้ไกลกว่าเดิมมากถึง 10 เท่า มีผลการวิจัยใหม่จากมหาวิทยาลัยของเบลเยียมและดัตช์เกี่ยวกับเรื่องการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด-19 ในขณะออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การวิ่ง การปั่นจักรยาน ว่ามันสามารถแพร่เชื้อได้ไกลขึ้นกว่าที่ยืนอยู่เฉยๆเป็นอย่างมาก จากเดิมเราอาจจะแพร่เชื้อโดยการไอจามเฉยๆได้แค่ประมาณ 2 เมตร แต่ผลวิจัยนี้กลับพบว่าหากเดินออกกำลังกายสามารถแพร่เชื้อได้ไกล 4-5 เมตร ถ้าเป็นการวิ่งหรือการปั่นจักรยานแบบช้าๆ สามารถแพร่เชื้อได้ไกล 10 เมตร และถ้าหากยิ่งปั่นจักรยานแบบเร็วมากๆ สามารถแพร่เชื้อได้ไกลถึง 20 เมตร ทำให้ตอนนี้ที่ฝรั่งเศสได้มีการออกมาตรการห้ามออกกำลังกายในที่สาธารณะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมท่านใดที่ยังออกกำลังกายในที่สาธารณะอยู่ แนะนำให้เว้นระยะห่างกันดีๆ หรือถ้าออกกำลังกายขณะที่มีลมพัด ก็พยายามที่จะไปอยู่เหนือลมจะปลอดภัยที่สุด ถ้าเป็นไปได้อยากให้งดการออกกำลังกายนอกบ้านไปก่อน แล้วหันมาออกกำลังกายที่บ้านแทนนะครับ